ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก เอ ไอ ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มาพบกับมิลินตัวป่วนภาคสอง มีชื่อตอนว่าของขวัญจากอดีต เรื่องราวจะเป็นเช่นไรไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่ทานข้าวเสร็จ และได้พูดคุยกับครอบครัว มาลินและธานินเดินขึ้นบ้านไป และตรงไปที่ห้องพระ หลังจากที่มาลินตั้งนาฬิกาปลุกไว้เพียงหนึ่งชั่วโมง มาลินเตรียมตัวย้อนอดีต คืนนี้เราจะไปที่เรือนท่านหมื่น ธานินบอก มาลินพยักหน้า ทันทีทั้งคู่ก้าวเข้าสู่สมาธิ ร่างของมาลินและธานินค่อยๆจางออกจากยุคปัจจุบัน และเมื่อเปิดตาขึ้นอีกครั้ง พวกเขาก็ปรากฏตัวอยู่ในยุคสมัยอดีต ณ ห้องของท่านหมื่น แม่นมมองมาลินด้วยตาที่ดีใจ มาลิน เจ้ามาจริงๆ มาลินยิ้มให้กับแม่นม แม่นมหนูมาแล้วค่ะ แม่นมหันไปมองธานินเล็กน้อย แล้วเจ้าคือใครหนอ มาลินรีบตอบ นี่คือพี่ชายของหนูค่ะ แม่นมพยักหน้า แล้วพาทั้งคู่ไปเปลี่ยนชุด พร้อมกับพาออกจากห้องนอนท่านหมื่น ตอนนี้ท่านหมื่นไม่ได้อยู่ ท่านไปราชการ ข้าจะพาพวกเจ้าไปที่เรือนพักของข้า แม่นมบอก ทั้งคู่เดินตาม หัวใจของมิลินและธานินแม้จะอยู่ในยุคอดีต พวกเขาก็รับรู้ถึงความลึกลับและความอบอุ่นที่เรือนของแม่นม มาลินหันไปมองธานินด้วยความตื่นเต้น พี่นิน หนูไม่อยากเชื่อว่าพวกเรามาอยู่ที่นี่จริงๆ ธานินยิ้ม ใช่ และคืนนี้เราจะต้องหาคำตอบให้เจอว่าเด็กชุดไทยคนนั้นคือใคร และทำไมปรากฏตัวให้เราเห็น แม่นมพาธานินและมาลินมาที่เรือนของเธอ จัดขนมและน้ำไว้ให้ทั้งคู่ ก่อนจะบอกให้รอก่อน แล้วเดินไปในครัว ระหว่างที่ทั้งสองนั่งกินขนม เงาเล็กๆของเด็กหญิงในชุดไทยปรากฏขึ้นตรงมุมห้อง พร้อมรอยยิ้มที่สดใส ข้าคิดว่าพวกเจ้าจะไม่มา ข้ารอพวกเจ้า เธอกระซิบ สร้อยคอพร้อมจี้รูปจันเสี้ยว หล่นลงพื้นตรงหน้าเด็กทั้งสอง สักวันเจ้าจะรู้ความจริงว่าข้าเป็นใคร ถ้ามีอะไรให้ข้าช่วย จงนึกถึงข้านะ ร่างนั้นค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความเงียบ และสร้อยคอที่ส่องแสงอ่อนๆบนพื้น มาลินหยิบสร้อยขึ้นมาดู น้ำตาเล็กๆ คอเบ้า พี่ เราจะเข้าใจทุกอย่างในไม่ช้า ธานินพยักหน้า ใช่ เราต้องระวังและคอยเฝ้าดู เวลาผ่านไปไม่นาน แม่นมยกถาดอาหารมาให้ธานินและมาลิน แม่นมนั่งลงข้างๆของทั้งคู่ ก่อนจะเอ่ยเสียงที่อบอุ่น มากินข้าวพร้อมกันเถอะ ข้าบอกไอ้จอนแล้วนะ ถ้าท่านหมื่นมาให้มาบอกข้า เดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไปหาท่านหมื่นเอง มาลินจัดข้าวใส่จานให้แม่นมและพี่ชาย ก่อนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง แม่นม หนูเห็นเด็กคนหนึ่งผิวขาว หน้าตาน่ารักมาก เธอเป็นใครเหรอเจ้าคะ แม่นมชะงักเล็กน้อย ดวงตานิ่งลง ก่อนจะเงียบไปสักครู่ แล้วหันไปหยิบขันน้ำมาล้างมือ แล้วเธอค่อยๆบรรจงเช็ดมือ ก่อนเริ่มจะหยิบจานข้าวขึ้นมา เจ้าว่าเจอจริงเหรอมาลิน แม่นมถามน้ำเสียงนิ่งๆ ใช่เจ้าค่ะแม่นม มาลินตอบ แม่นมทำสีหน้าเงียบ ก่อนเอ่ยต่ออย่างช้าๆ เด็กคนนั้นคือคุณหนูจันหอม ลูกสาวคนเล็ก ของพี่ชายท่านหมื่น เธอเสียชีวิตพร้อมกับพ่อ ตอนเรือนโดนโจมตีช่วงสงคราม แต่โชคยังดีที่เรือนไม่ถูกเผา ท่านหมื่นตอนนั้นไปออกรบ เหลือเพียงคุณพี่ พี่ชายของท่านหมื่น ดูแลเรือนอยู่ แม่นมหยุดมองมาลิน แล้วเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงเศร้า วันนั้น คุณนวลจันทร์ เธอบอกว่าจะกลับเรือนเธออีกฝั่งของคุ้งน้ำนู่น พอเธอกลับมา เธอก็เห็นข้า ข้าหลบซ่อนตัวอยู่ จึงช่วยเธอเอาไว้ พอทุกอย่างเริ่มสงบ ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูที่เรือน ข้าจึงบอกให้คุณนวลรออยู่ในที่ซ่อน แต่เมื่อข้าออกไปและกลับมาอีกที ก็ไม่เจอเธออีกเลย มาลินเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยและปนเศร้า ธานินเอื้อมมือมาแตะไหล่น้องเบาๆ นั่นคงเป็นเหตุผลที่เธอ จึงปรากฏตัวให้เราเห็น และให้เราช่วยเธอ บรรยากาศเงียบสงบ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากบันไดเรือนเพียงสามขั้น ร่างสูงใหญ่ของท่านหมื่นปรากฏในเงามืด ทุกคนหยุดมองร่างนั้น สง่างามและเต็มไปด้วยบารมี ท่านหมื่นเอ่ยขึ้น น้ำเสียงนิ่งแต่อบอุ่น พวกเจ้ามากันแล้วเลย มาลินยิ้มตอบท่านหมื่น พยักหน้าเล็กน้อย ก่อนหันไปพูดกับธานินและแม่นม ข้าขอยืมตัวมาลินสักครู่ ธานินรีบดึงมือน้องเอาไว้ มาลินหันมายิ้มให้กับพี่ชาย และพูดอย่างมั่นใจ ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ จากนั้นมาลินจึงเดินตามท่านหมื่น จนไปถึงท่าน้ำ ท่านหมื่นยื่นกำไลทองให้กับเธอ พลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง และแฝงความอ่อนโยน ข้าไม่รู้ว่าข้าจะได้เจอเจ้าอีกหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ข้าตั้งใจนำมาให้ เจ้าเก็บไว้ให้ดี และรักษาตัวให้ดีด้วย มาลินมองหน้าท่านหมื่นด้วยความสงสัย แต่ท่านหมื่นเพียงยิ้มให้เธอบางๆ มาลินหยิบผ้าเช็ดหน้ามอบให้ท่านหมื่นทันที อีฉันไม่มีอะไรจะให้ท่านค่ะ แต่ผ้านี้คือสิ่งที่ติดตัวอีฉันมาด้วย ขอมอบให้ท่านหมื่นนะเจ้าคะ และอีฉันสัญญาว่าจะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี ท่านหมื่นรับผ้าเช็ดหน้า ยิ้มบางๆ อย่างพอใจ ก่อนที่สายลมเย็นพัดผ่านรอบท่าน้ำ ทำให้ความรู้สึกในตอนนั้นเต็มไปด้วยความสงบและอบอุ่น ในคืนนั้นเอง บรรยากาศช่างงดงาม ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว และพระจันทร์เต็มดวง ราวกับว่ามันถูกจดจำไว้เป็นความทรงจำอันพิเศษ ทั้งมาลินและท่านหมื่นรู้ใจกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใดๆ ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้นเงียบๆ อย่างสงบ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เป็นไปได้ไหมว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่มาลินจะได้พบกับท่านหมื่น เวลาผ่านไปเสียงนาฬิกาปลุกจากห้องพระในยุคปัจจุบันก็ดังขึ้น มาลินละสายตาจากท่านหมื่น และเอ่ยเสียงนิ่งๆ แผ่วเบา อีฉันต้องกลับบ้านแล้วเจ้าค่ะ เธอกำลังจะวิ่งไปหาธานิน แต่ท่านหมื่นดึงแขนเธอไว้แน่น ก่อนจะกอดมาลินไว้ในอ้อมกอดของเขา ข้าจะรอเจ้านะ มาลิน เสียงของท่านหมื่นเบาแต่หนักแน่น มาลินรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ลึกซึ้งในหัวใจ สักพัก ธานินวิ่งมาหาน้องสาว และต้องชะงักไปชั่วขณะเมื่อเห็นภาพตรงหน้า และก่อนจะเอ่ยอะไร ธานินก็พูดขึ้นมาว่า มาลินรีบกลับเถอะ ก่อนแม่จะได้ยินเสียงนาฬิกา ธานินเอ่ยด้วยความเป็นห่วง มาลินค่อยๆคลายตัวออกมาจากอ้อมกอดของท่านหมื่น แล้วไปจับมือพี่ชายไว้แน่น หลับตาลงเพื่อเข้าสู่สมาธิ และในพริบตาเดียว ทั้งสองก็กลับมาสู่ยุคปัจจุบัน ท่ามกลางความอบอุ่นในใจ และความทรงจำของค่ำคืนในอดีตที่ยังตาตึงอยู่ในใจของมาลิน เมื่อกลับมาถึงบ้าน ทุกอย่างดูเหมือนปกติ มาลินและธานินสบตากัน แล้วยิ้มให้กัน คืนนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจ พี่น้องทั้งสอง รู้ลึกถึงความหมายของกันและกันอย่างลึกซึ้ง ในเช้าวันรุ่งขึ้น ธานินเข้ามาอยู่ในร่างของมาลิน วันนี้เขาตั้งใจจะยืมร่างน้องสาวไปช่วยงานที่ร้านของคุณยาย ธานินรีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วลงมาที่โต๊ะอาหาร เจอพ่อและแม่กำลังนั่งคุยกันอยู่ ตื่นเช้าจังธานิน มาลินเอ่ยทักด้วยรอยยิ้ม พ่อยิ้มให้ลูกชายที่อยู่ในร่างของลูกสาว ก่อนถามต่อ แล้วน้องล่ะ ธานินตอบพร้อมหยิบแก้วนมอุ่นๆขึ้นมาดื่ม น้องยังไม่ตื่น นอนอยู่ด้วยเลยครับพ่อ ภานุเอ่ยติดตลกว่า ขนาดเป็นดวงจิตยังไม่ตื่นอีกเจ้าลูกสาวพ่อ ทุกคนพากันหัวเราะเบาๆ สักพักดวงจิตของมาลินก็มานั่งข้างๆร่างของตัวเอง มิลินหัวเราะเบาๆ แล้วพูดกับภานุว่า พี่นุบ่นลูกสาวเราก็อยู่ข้างๆพี่ชายเขาไงคะ ภานุพยักหน้ายิ้มให้ทั้งสอง แล้วพูดต่อว่า ทานกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะ มิลินตอบอย่างตื่นเต้น ดีจัง ไปสิ พวกเราไม่ได้ไปทำบุญกันนานแล้วนะคะ ธานินรีบเสริมทันที ดีครับ ผมก็อยากทำบุญครับคุณพ่อคุณแม่ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารของครอบครัวเต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงหัวเราะ และความรู้สึกดีๆของครอบครัว พี่น้องทั้งสองรู้สึกว่าพวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ในคืนก่อนหน้าอย่างแท้จริง เรื่องราวจะเป็นยังไง อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลิน เรื่องเล่ามหัศจรรย์ และขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกมิลินได้นะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ